เพื่อนๆวันนี้เราจะมาดู แอคติ้งของนักแสดงไทบ้านเดอะซีรี่ย์กันนะครับว่าแต่ละคนนี่ acting ที่สุดขนาดไหนนะครับ เงียน เงียนมาก เงียนที่สุด เงียนชิบหาย
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยอะไร
เสียใจ
เสียใจเหี้ย เสียใจเหี้ย
เสียใจเหี้ย
พี่ ผมรู้ว่าพี่ดูดซะโอ้ขวดแมงเอ้ยกูศูนย์กูก็ศูนย์เลยวะสำหรับคนนี้บทนี้ไม่โอเคต้องเปลี่ยนเป็นบทครับบทอื่น เมา เมาเหล้า เมาเบียร์ เมาชา เมายาเฮง
เมายาบ้า
อันนี้แสดงบ่
นะ
แสดง
แล้วก็เติมมาสองชั่วโมงที่แล้วอ่ะ
เมายาบ้า โอ้
อยากสี อยากสีแห้ง
หล่อ
มีบทอ่ะ
หล่อขึ้นมาอีกนิดนึง หล่อมาก หล่อที่สุดอ่ะ หล่อโคตรพ่อโคตรแม่ หล่อแล้วพ่อแม่มึงตายสัตว์ มึงไม่ดีมึงมึงดีใจเหรอแค่นี้
นาขี้ไล่ ขี้ไล่แห้ง ขี้ไล่ครับ ทุเรศ บ่ต้องเฮ็ดมันทุเรศอยู่แล้ว <laughs> ว้า หิวข้าว หิวข้าว หิวข้าวมาก เหมือนมึงขาดของไงเหี้ย เสียใจ เสียใจพ่อตาย
พ่อ
เสียใจพ่อตายสองคน
พ่อตาย
เสียใจพ่อตายสามคน
สามเลยเหรอ
แม่มึงซ้ำซ้อน
โอ้แม่ไอ้เหี้ยพ่อนี่ตายกันพ่อเหี้ย พ่อบ่ตายสามคนนะ ยังไง เอา
บ่เป็นแพ้ชดบกพวก
เอาเตี๋ย